สวัสดีครับวันนี้นะครับคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู power supply นะครับอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับเป็นเจ้าตัวนี้เลย จากแบรนด์ Thermaltake นะครับในรุ่น Smart Series นะครับ Smart RGB 600 วัตต์ 80 พัทนะครับตัวนี้มีไฟ RGB ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าข้างในมีอะไรให้เราบ้างนะครับเดี๋ยวเราดูกล่องกันก่อน โอเคนะครับเราดูหน้ากล่องกันก่อนหน้ากล่องเขาจะเขียนว่ารับประกัน 5 ปีนะครับ Kaby Lake Ready Ultra Quiet 120 มิลแฟนนะครับก็คือเป็นพัดลมเงียบนะครับ RGB PSU Fan มีไฟ 256 สีนะครับเขาเขียนไว้เป็นซีรีส์ Smart เคดูด้านข้างกันด้านข้างนะครับก็จะมี ปุ่มสำหรับ เปลี่ยนไฟนะครับ เขาก็จะมี Light Mode มี 7 Color Option นะครับ RGB Cycle Mode ก็คือไล่เฉดสีไปเรื่อยแล้วก็ปิดไฟนะครับด้านหลังจะเป็นสเปค นะครับสเปค ผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ 3.3 โวลต์ 22 แอมป์ 5 โวลต์ 17 แอมป์ 12 โวลต์ 42 แอมป์นะครับมี 12 โวลต์แหล่งเดียวนะครับ ลบ 12 โวลต์ 0.5 แอมป์แล้วก็ 5 โวลต์ standby นะครับ 2.5 แอมป์ ทั้งหมดเนี่ย 600 วัตต์นะครับ Efficiency นะครับกราฟขึ้นไปถึง 86.5% นะครับ ในการจ่ายไฟ ทีนี้ตัวสายนะครับจะมี 24 พินมี ATX CPU นะครับ 4+4 เป็น 8 นะครับแล้วก็เป็น SATA 5 หัวนะครับเขาคูณ 5 มาแล้วก็เป็น PCIe ต่อการ์ดจอนะครับ 6+2 คูณ 2 แล้วก็เป็น Molex 4 พินเนี่ย 4 หัวแล้วก็เป็น 4 พิน Floppy disk นะครับ 1 หัว โอเค เราไปแกะกล่องกันดีกว่า นะครับแกะกล่องเรียบร้อยแล้วอย่างแรกที่เราจะเจอนะครับจะเป็นสายไฟ AC นะครับแล้วก็จะมีน็อตอยู่ในถุงเดียวกันนะครับ แล้วก็จะเป็นคู่มือ เป็นแผ่นพับนะครับ หลายหน้ามาก ไปอ่านเอานะครับ แล้วก็เป็น ตัวสเปคนะครับของ power supply ก็จะเป็นแผ่นพับเหมือนกัน เป็นภาษาจีนนะครับ ภาษาอังกฤษก็มีกลางออก เขาก็จะบอกวิธีติดตั้งนะฮะ หัวไหนเสียบอันไหนประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็จะเจอกับ เม็ดกันชื้น แล้วก็เป็นตัว power supply เลยนะครับ ตัว power supply เนี่ยจะห่อ bubble ขึ้นมาอีกหนึ่งชั้น เดี๋ยวผมแกะ bubble สักครู่ นะครับ แกะ bubble ออกแล้วก็จะเจอกับหน้าตาตัว power supply บริเวณนี้จะเป็นโลโก้ TT นะครับ ก็จะเป็นรูปเฟือง จักรนะครับ แล้วก็มี Thermaltake นะครับ เป็นยี่ห้อ เป็นจะนูนๆขึ้นมาหน่อย ใบพัดลมเป็นสีขาวนะครับ ด้านหลังจะมีสวิตช์ 01 นะครับ เปิดปิด แล้วก็ช่องเสียบสาย AC ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ RGB Lightning นะครับสำหรับปรับเปลี่ยนไฟ แล้วก็ด้านบนก็จะมีสเปคเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆแล้วกัน นะครับ สเปค ตัวแอมดูแอม12 โวลต์ก็พอนะครับ 42 แอมป์นะครับ 500 วัตต์แล้วตรงนี้นะครับ ก็ เหมาะสำหรับการ์ดจอที่ต่อไฟเลี้ยง 8 พิน 1 หัว สบายๆเลย 8 พิน 1 หัวนะครับ เพราะว่าเขามีมาให้ 8 พินเนี่ย 2 หัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสายไฟกันนะครับว่า มีหัวอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวแกะ ลวดที่รัดไว้อยู่ออกก่อนนะครับ นะครับ เส้นแรกจะเป็น 24 พิน 1 หัวนะครับ หุ้มสายมาให้ด้วย แล้วก็จะเป็น นี่จะเป็น PCIe นะครับสำหรับต่อไฟเลี้ยงตัวการ์ดจอของเรานะครับ 8 พิน 2 หัวแยกเป็น 6+2 นะครับ 1 เส้น แล้วก็จะเป็น เอาเส้นนี้อะไรวะเนี่ย เป็น SATA นะครับ SATA 1 หัว แล้วก็เป็น Molex 2 หัว แล้วก็ floppy disk 1 หัวนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็น SATA 2 หัว Molex 1 หัว แล้วก็ SATA 2 หัว Molex 1 หัว อันสุดท้ายจะเป็น CPU นะครับ ไฟเลี้ยง CPU 8 พิน แยกเป็น 4+4 ได้นะครับ นี่ นะครับ นะครับสำหรับ หัว CPU นะครับ บอร์ดที่มี 4 พินนะครับ แล้วก็เสียบแยกออก บอร์ดไหนที่มี 8 พิน แล้วก็เสียบทั้งคู่เลยนะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่าบอร์ดที่ไป8 พินนะครับ แต่ว่า power เราเนี่ยไม่มี 8 แบบเนี้ย มี 4 อันเดียวเนี่ยใส่ได้ไหม ใช้ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นตัวที่ใช้ไฟเยอะๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ควรเปลี่ยน power supply ที่มีหัว 8 พินแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอา เจ้า Smart RGB 600 วัตต์ Thermaltake ตัวนี้นะครับ ไปเสียบเข้าตัวทดสอบ power แล้วเดี๋ยวเรามาดูค่ากันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาตัวทดสอบ เสียบเข้ากับ power ก่อนสักครู่นะครับ นะครับผมก็ได้ต่อ power เข้ากับตัวทดสอบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดสวิตช์ power กันนะครับ แล้วก็ดูค่าก่อน นะครับ ค่าไฟ 12 โวลต์ 12.2.3 เลยนะครับ อันแรก 12.1 5 โวลต์ 5.1 5 โวลต์ standby 5.1 power good หรือ PG 320 นะครับ 3.3 ก็ 3.3 เป๊ะนะครับ ไฟ 3.3 ไฟไม่ขึ้นเดี๋ยวผมลอง ปิดแล้วก็เสียบใหม่ดู อ๋อลืมเสียบ floppy disk อันหนึ่งเสียบเข้าไป โอเค เปิดใหม่ ช่างมันไม่ขึ้นช่างมันนะครับ โอเค เปิดใหม่แล้วค่า PG ก็อยู่ที่ 300 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อ ฮาร์ดดิสก์เข้าไป 3 ลูกนะครับ รอดูว่าไฟตรงไหนมันจะ นิ่งหรือแกว่งบ้างนะครับ ลูกที่ 1 ลูกที่ 2 ลูกที่ 3 เดี๋ยวลองปิดเปิดใหม่นะครับ เปิดใหม่ เราดูค่านะครับไฟ 12 โวลต์นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณ 12 กับ 12.2 นะครับ ส่วน 5 โวลต์ก็ เหลือ 5.0 นะครับ 5.1 อันนี้ ค่า PG 320 นะครับ ทีนี้เราไปดูตัวไฟกันดีกว่านะครับไฟ อันนี้ไฟมันจะวนสีไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวลองกดปุ่มเปลี่ยนไฟ อันนี้เป็นสีแดงนะครับ เขียว น้ำเงิน เพื่อนๆลองดูแล้วกันผมจะกดไปเรื่อยๆ อันนี้จะค่อยๆขึ้นมาแล้วก็ดับ นี่จะค่อยๆขึ้นมาแล้วก็ดับเปลี่ยนสีนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ปุ่มปรับไฟ โอเคก็สำหรับการรีวิวแล้วก็ทดสอบตัว tester ตัวนี้ให้ดูนะครับก็จบเพียงเท่านี้ นะครับสำหรับใครนะครับ หา power supply อยู่ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่จะให้เพื่อนๆได้ไปเลือกช็อปเลือกใช้กันนะครับ600 วัตต์ มีไฟด้วยนะครับ RGB สามารถปรับตั้งได้นะครับว่าเราจะเอาไฟแบบไหน ก็สำหรับการรีวิว Power Supply Thermaltake Smart RGB 600 วัตต์ 80 พัทวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ